คือผมใช้คำว่าเด็กๆรุ่นใหม่ๆเนาะนะครับเด็กๆรุ่นใหม่ๆที่มีโอกาสได้เติบโตขึ้นมาแล้วก็ได้ดูถ่ายสดเจลีกในบ้านเราเนี่ย ทุกคนอยากเป็น new เจชนาธิปอยากเป็น new ธีราทรบุญมาทันอยากเป็น new ของพี่ๆหลายๆคนนะครับที่ ได้มีโอกาสไปค้าแข้งในเจลีกนะครับก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะได้เห็น new เจชนาธิปเพียบครับ
ผมว่ามาถึงจุดที่น่าจะได้เห็นเขาเรียกว่าไม่ใช่แค่ การที่ไปตามรอยของพี่ๆที่เป็นตำนานในบ้านเราตอนนี้นะผมว่าหลายๆคนสามารถเป็นตัวเองแล้วก็เป็นความแปลกใหม่ความสำเร็จใหม่ๆให้กับวงการฟุตบอลไทยเลยแหละนะฮะ
ไอ้เรื่องที่มันจะมี new ชนาธิปแบบนักเตะแบบเป็นชนาธิปคนใหม่ ความยากง่ายคือเราสัมผัสได้อยู่แล้วมันค่อนข้างยาก แต่ว่าเราก็ไม่รู้มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยๆวันนี้น้องๆได้ลงสนาม ในสถานที่ที่ชนาธิปเคยลงแล้วสร้างความประทับใจให้กับผู้คน
เพราะว่าสนามนี้มันค่อนข้างมีเรื่องราวเยอะนะครับ
ใช่ใช่
แค่ว่าวันที่เราแข่งเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องถูกใช้ในการเล่นเจลีก
เอเชียชาเลนจ์เชียชาเลนจ์ใช่
เอเชียชาเลนจ์อีก ที่ทั้งฟรอนตาเล่ด้วยทั้งซัปโปโรคือมันเหมือนกับว่าในที่แห่งนี้มันกำลังจะมีเรื่องราวทั้งในอนาคตและในอดีตที่ผ่านมาเยอะแยะมากมายผมว่ามันทำให้เห็นว่าเหมือนเป็นแรงผลักให้น้องๆเขายิ่งสร้างแรงกระตุ้นให้การแข่งขันมันเข้มข้นมากขึ้นนะครับ
อืม